สวัสดีครับ ช่างยุทธ Thailand คลิปนี้นะครับผมก็จะพามาชมนะครับ การบำรุงรักษา รถจักรยานยนต์ทั่วไปนะครับ การบำรุงรักษานะครับ ก่อนที่เราใช้กันประจำทุกเดือนนะครับ ก็อย่าละเลยนะครับ ก็หมั่นตรวจเช็คนะครับ ก็มีถ่ายน้ำมันเครื่องตั้งโซ่นะครับ เติมลม ทั่วไปนะครับ เพื่อ อ่าไม่ให้มันเครื่องเราสึกหรอตามสภาพการใช้งานนะครับ ตอนตอนนี้ก็เป็นช่วงการตั้งโซ่นะครับ ตั้งโซ่ก็ใช้ประแจเบอร์สิบสี่นะครับสิบเจ็ด สิบเก้านะครับ แล้วก็ปักตายเบอร์สิบเบอร์สิบสองนะครับในการตั้งนะ ก็ในส่วนของการตั้งโซ่นะครับ ก็ไม่ต้องตั้งตึงมากนะครับก็ระยะห่างนะครับให้มีช่วงหย่อนหนึ่งถึงสองเซนนะครับ เพื่อเวลามีคนซ้อนหรือการยุบตัวนะครับจะได้โซ่จะได้ไม่ ไม่ตึงมากเกินไปนะครับ
Wow.
นี่ก็นายช่างก็กำลังทำการตั้งอยู่นะครับ ตั้งโซ่ตั้งล้อให้มันตรงนะครับเพื่อไม่ให้ โซ่มันบิดตัวนะครับให้ตั้งให้เท่ากันทั้งสองฝั่งนะครับ พร้อมทั้งหยอดน้ำมันโซ่นะครับหล่อลื่นนะครับ ให้โซ่ไม่ดังนะครับเพื่อให้มีน้ำมันไปนะครับ หล่อเลี้ยงนะครับระหว่างโซ่กับสเตอร์นะครับ ตอนนี้ก็มาถึงช่วงการถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ ก็จะเป็นใช้ ประแจแหวนนะครับเบอร์สิบเจ็ดนะครับหรือว่าจะเป็น ลูกบล็อกเบอร์สิบเจ็ดก็ได้นะครับ หลังจากที่เราถ่ายเสร็จแล้วนะครับช่างก็จะทำการหมุนน็อตเข้าไปนะครับ ก็ใช้ประแจตัวเดิมนะครับหมุนกลับเข้ามานะครับผม สำหรับการขันเข้านะครับก็ขันแค่พอตึงมือก็พอนะครับ ไม่ต้องให้แน่นมากจนเกินไปนะครับ แต่ในลักษณะของคันนี้นะครับน้ำมันเครื่องน่าจะ น้อยจนเกินไปหรือเกือบแห้งนะครับ เมื่อเราทำการขันน็อตเรียบร้อยแล้วก็ใช้ผ้านะครับเช็ดทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับเพื่อ จะได้ไม่หยดเลอะเทอะนะครับพื้นนะเวลาเราไปจอดที่บ้านนะครับผม ต่อไปก็จะเป็นการเติมน้ำมันเครื่องนะครับ เปิดฝาจุกที่เติมน้ำมันเครื่องออกนะครับ ก็หาน้ำมันเครื่องนะครับ ตามที่เราต้องการนะครับ รุ่นนี้ก็จะเติมประมาณ ศูนย์จุดแปด นะครับ ไม่ถึงหนึ่งลิตรนะครับ ส่วนน้ำมันยี่ห้อไหนนะครับ ก็แล้วแต่เราชอบนะครับ อ่าก็จะเป็นน้ำมันเครื่องนะครับ สิบ ดับเบิลยู สี่สิบ นะครับ หรือ อ่าเป็นเกรดสี่สิบ ก็ได้นะครับ ถ้าใครอยากจะหาซื้อน้ำมันเครื่องนะครับ ผมก็จะหาลิงก์น้ำมันเครื่องครับ หลากหลายยี่ห้อนะครับ มาไว้ ใต้คลิปนะครับ ก็ไปลองหาดูนะครับผม ก็มีหลากหลายยี่ห้อนะครับ ตามความต้องการเลยนะครับ ราคาก็ไม่แพงนะครับ ตามความเหมาะสมและยี่ห้อนะครับ จากนั้นก็เราก็ทำการเติมลมนะครับ เช็คลมยางนะครับ หมั่นเช็คลมยางตามระยะ หรือว่า เห็นมันเริ่มอ่อนนะครับ เราก็เติมนะครับ วันสองวันแล้วก็เริ่มทำการเช็คเติมลมได้เลยนะ ก็เป็นการตรวจเช็คสภาพนะครับ ตามการใช้งานตามปกตินะครับ ก็คลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมนะครับ กด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ครับ แนะนำติชมนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ในการทำ คลิปใหม่ๆนะครับ คลิปนี้ผมก็ลาไปก่อนครับผม